สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ 11 ตุลาคม 2567 นะคะ เรามาเจอกัน EP นี้เป็น EP ที่ 20 ของงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2567 แล้วนะ แนวทางนะคะก็จะเป็นแนวทางของลับเฉพาะสายทหารนะคะ แนวทางของเลขเด่นเจ้าสัว แอดได้มาประมาณ 2 ฉบับนะ แนวทางของแอดตู่นักคำนวณ ซึ่งแอดได้มาเป็นแนวทางเด่นล่างนะคะ แนวทางของเลขเด่น 10 แต่บนแอดส้มเปรี้ยว แนวทางของป้าจัดให้ แนวทางของเลขเด่นหลักหน่วยล่างแอดเส้นหมี่นะคะ แนวทางของแอดราชนกมีโชคซึ่งเป็นแนวทางล่างชุดเต็ม แนวทางของแอดยุนะคะ แล้วก็แนวทางเลขแม่หน้ามาบนล่างแอดชนะพลนะเราก็มาเริ่มดูทีละเจ้ากันนะคะ เริ่มที่แนวทางของลับเฉพาะสายทหารสำหรับที่แล้วนะคะ เจ้านี้แอดลงให้อยู่ใช่ไหมแต่ว่าไม่เข้าใช่ไหมคะ หลุดไปใช่ไหมในงวดนี้ก็ลงให้เหมือนเดิม แนวทางนะคะเลขท่าน 3 ตัวคือ 785 นะ แนวทางที่เป็นแนวทางบนนะคะชุด 2 ตัวและ 3 ตัวก็จะมี 782 785 789 82 85 87 และก็ 89 นะคะ ส่วนในทางล่างนั้นให้เด่นอยู่ที่ 09 19 29 แล้วก็ 79 นั่นเองนะคะ แล้วให้ชุดที่เป็นสายด่วนขบวนใหญ่มาด้วยนะคะ ก็จะมี 785 85 87 75 แล้วก็ 79 ท่านที่ตามเจ้านี้อยู่มีใครที่รอไหมนะคะ แอดลงให้เหมือนเดิมนะคะ งวดนี้จะเข้าหรือเปล่าเราก็มาลุ้นกันนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของแอดเจ้าสัวนะคะ เจ้านี้ได้มา 2 ฉบับ ฉบับแรกนี้ก็จะเป็นทางเลขเด่นบนนะคะงวดที่แล้วนั้นแอดไม่ลงให้นะ เลยไม่นำมาเปรียบเทียบนะคะ งวดนี้เรามาดูกันนะคะ เจ้าสัวบอกว่าให้เด่นบนอยู่ที่ 1 2 4 8 นะคะ มาดูกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าหรือเปล่านะ ต่อมาค่ะฉบับที่2นะคะก็จะเป็นแนวทางเลขเด่น 10 หน่วยล่างนะคะ เลขเด่น 10 หน่วยล่างเห็นกันไหมคะ เห็นเปอร์เซ็นต์ไหมเห็นเปอร์เซ็นต์ไหมคะด้านซ้ายเห็นไหมคะ ด้านซ้ายมือแอดเห็นไหมคะ ตั้งแต่ 0 ถึง 9 เลยนะคะ ใช่ไหม สำหรับในงวดนี้นะคะ ให้มา แนวทางเลขเด่น 10 หน่วยล่าง จากมากไปหาน้อยนะ เรียงจากมากไปหาน้อยนะคะ ก็คือ 2 5 9 3 แล้วก็ 8 นะคะ หรือดูเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะคะ เห็นไหม เปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ 0 ถึง 9 นะคะ ว่าเปอร์เซ็นต์ของตัวเลขตัวไหนที่จะมานะคะ นะ หรือสรุปเลยให้เลยก็ได้นะคะก็คือ 25938 นะคะ 25938 เห็นกันไหม อยู่ในนี้ <laughs> วงกลมไปให้นะคะงวดนี้จะเป็นยังไงจะเข้าไหมเราก็ลุ้นกันสำหรับฉบับนี้แอดไม่เคยลงให้นะคะงวดนี้เป็นงวดแรกเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของแอดตู่นักคำนวณซึ่งแอดได้มาก็จะเป็นแนวทางเลขเด่นล่างนะคะเขาบอกว่างวดที่แล้วนะให้รูดล่างที่5เข้าไหมเข้านะ เข้า5ที่หลัก10ล่างนั่นเองในงวดนี้นะคะ แอดตู่นักคำนวณให้ เด่น ล่างอยู่ที่4แล้วก็เด่นบนด้วยนะคะ งวดนี้นะคะก็มาลุ้นกันนะคะว่าจะเป็นยังไงจะเข้า อีกหรือเปล่านะคะย้ำนะคะว่าในงวดนี้รวมถึง เด่นบนด้วยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของ แอดยุนะคะสาราจ้านี้นะคะก็งวดที่แล้วชอบเข้าเฉพาะที่เป็นแนวทางเลขเด่น9ใช่ไหม ใช่ไหมคะ เท่านั้นนะคะในงวดนี้แอดได้มาเหมือนเดิมนะคะแนวทางเด่นที่9 8 5 7เด่นสุดที่7รอง5นะ ชุด2ตัวและ3ตัวก็จะมีตามนี้เลยนะคะแคปหน้าจอกันไปก่อนก็ได้นะคะเดี๋ยวจะขยายให้ดูตัวเลขค่อนข้างที่จะเล็กนิดนึงนะคะ ให้2ตัวมานะคะก็จะมี9 8 9 5 9 7 8 5 8 7แล้วก็57นะระวังเบิ้ลนะ99 77แล้วก็55นะคะชุดเน้นนะคะเน้น3หางที่97 87แล้วก็57นะคะแล้วก็ให้เน้นสุดๆที่57นั่นเองส่วนแนวทางที่เป็นชุด3ตัวนะคะให้มาก็จะมี985 986 857แล้วก็957นะคะหรือวินเอาเลยก็ได้นะคะเห็นไหม69856 <laughs> อะไรเนี่ย69856ระวังเบิ้ล66นะ นะคะงวดนี้มาลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าหรือเปล่านะในทางของแอดยุนี้นะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นในทางของแอดราชนกมีโชคซึ่งแอดได้มาเป็นแนวทางล่างชุดเต็มนะคะให้มาในงวดนี้นะก็จะมี 6 1 6 2 6 3 0 1 0 2 0 3 3 1 3 2 แล้วก็33นะคะงวดนี้จะเข้ามาก็ลุ้นกันนะแอดราชนกมีโชคเป็นแนวทางล่างนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นแนวทางของ เลขเด่น10หน่วยบนแอดส้มเปรี้ยวนะคะต้องบอกว่างวดที่แล้วนั้นให้มาคือ789ไม่เข้าใช่ไหมไม่เข้านะคะหลุดไปในงวดนี้ให้มาแนวทาง10หน่วยบนเด่นนะคะอยู่ที่6 7 8 9นะงวดนี้ให้มา4ตัวเลยนะคะก็ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าหรือเปล่านะคะเจ้านี้นะแอดได้ลงแนวทางไปบ้างแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของป้าจัดให้นะสำหรับงวดที่แล้วแอดไม่ได้ลงเป็นรูปภาพให้นะ ใช่ไหมคะไม่ลงเป็นคลิปให้นะคะแต่ว่าแอดตอบคอมเมนต์ท่านหนึ่งอยู่นะคะซึ่งงวดที่แล้วนั้นไม่เข้าหลุดไปใช่ไหมในงวดนี้ป้าจัดให้นะคะก็ให้เด่นที่0นะคะ ให้2ตัวมาเอ้า <laughs> ยังไงนี่ แอด ไปหาดูแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่ง นะคะ ลงให้ผิดงวดนะคะ มาค่ะแอดไปเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับป้าจัดให้นะงวดที่แล้วนั้นนะคะแอด ไม่ได้ลงแนวทางที่เป็นรูปภาพให้นะคะแต่ว่าแอดตอบคอมเมนต์ท่านหนึ่งนะคะที่ได้ขอเข้ามานะคะ สำหรับงวดที่แล้วนั้นป้าจัดให้นะคะก็ให้มาเด่นที่8ใช่ไหมแล้วก็ให้2ตัวมาแต่ว่า หลุดไปไม่เข้าใช่ไหมคะ สำหรับในงวดนี้นะคะงวดวันที่16ตุลาคมนะให้เด่นที่0นะ2ตัวให้มาเน้นที่70รอง40 50แล้วก็60นะคะงวดนี้ก็ลุ้นกันนะคะว่าป้าจัดให้จะเข้าหรือเปล่านะคะ แอดต้องขออภัยนะคะ สำหรับแนวทางที่แอดนำเสนอผิดพลาดนะคะต่อไปค่ะก็จะเป็นแนวทางของ แอด เส้นหมี่นะคะซึ่งอาจได้มาเป็นแนวทางเลขเด่นหลักหน่วยล่างนะคะ ต้องบอกว่างวดที่แล้วนั้นให้มา ไม่ได้เข้าหลักหน่วยล่างนะแต่ว่า เลข5ไปอยู่ที่หลัก10ล่างนะคะใช่ไหม ในงวดนี้นะคะให้มาเด่นหลักหน่วยล่างที่7 8 9 0 แล้วก็1นะคะมาดูกันนะคะว่างวดนี้จะอยู่ที่หลักหน่วยล่างหรือเปล่านะคะหรือจะยังไงลุ้นกันนะคะแอดเส้นมีก็ได้นำมาแบ่งปันกันแอดก็นำมาแบ่งปันต่อนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นแนวทางของ เลขดับ นะคะซึ่งเป็นฉบับที่เป็นเลขไม่น่ามาบนล่างของแอดชนะพลนะคะฉบับแรกก็จะเป็นเลขไม่น่ามาบนนะคะงวดที่แล้วก็ให้มาคือเลข1ผ่านไหมผ่านนะคะเพราะออกอะไรออก6 6 5นะคะไม่มีอะไรไม่มีเลข1นั้นเนาะ สำหรับในงวดนี้นะคะอาจารย์คนบอกว่าให้เลขไม่น่ามาบนอยู่ที่เลข1เหมือนกันเลยนะคะงวดนี้มาลุ้นกันนะคะว่าจะเป็นยังไงจะ ผ่านอีกหรือเปล่านะคะและฉบับที่2ปิดท้ายนะคะก็จะเป็นเลขไม่น่ามาล่างนะงวดที่แล้วให้เลขไม่น่ามาล่างอยู่ที่ 7ผ่านไหม ผ่านนะคะสำหรับในงวดนี้อาจารย์คนบอกว่าให้เลขไม่น่ามาล่างอยู่ที่7เช่นกันงวดนี้ก็ลุ้นกันนะคะว่าจะเป็นยังไงจะผ่านอีกหรือเปล่านะคะค่ะ EP นี้เป็น EP ที่20ของงวดประจำวันที่ เท่าไหร่นะ 16 ตุลาคม 2567 นะคะท่านใดที่ดูแล้วชอบแอดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ แอดก็จะหาแนวทางมาแบ่งปันกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ ได้แนวทางมาจากไหนก็นำมาแบ่งปันกันนะคะ แล้วสำหรับแนวทางทุกๆแนวทางที่แอดนำมาแบ่งปันนะคะ เป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ให้ดูเพื่อความบันเทิงและความเพลิดเพลินนะคะไม่ต้องซีเรียสนะแล้วเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ